ฟอร์ดฐิติพงศ์เองครับ
วันนี้ใส่ชุดมา
ให้ตรงกับธีมงานลูกทุ่งติดแกรมของเรา
เห็นเลย อ่า
เรามี
ว้าว
<laughs> เป็นไงล่ะ
แต่ว่าแอบเซ็กซี่นะเนี่ยเป็นแฟนเห็นหรือเปล่า
และ ใช่มีแอบเปิดได้นิดหน่อย
ไหนตอนแรกบอกว่าชุดติดดิน หน้าติดแกรมอันนี้คือชุด
เป็นเพียงคอนเซปต์
อ่ะวันนี้ก็คือเป็นแบบคอนเสิร์ตวันเกิดเนาะ
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้อายุ 25 ครับ เข้าเบญจเพสพอดี
เอ้ยกำลังอ่อนอยู่เลย
ใช่
ธีมวันนี้อะไรยังไงบ้างเห็นว่าเป็นแบบลูกทุ่งแบบ
จริงๆธีมมันเป็นธีมลูกทุ่งครับ
บรอดเวย์
ลูกทุ่งติดแกรมลูกทุ่งบรอดเวย์นั่นแหละ อยากให้มันมีความแบบ ผสมผสานเป็นลูกทุ่งที่ถูกแบบเอามาประยุกต์ให้มันมากขึ้น มันเลยจะเป็นลูกทุ่งที่มันแบบมีโชว์ที่มันมากกว่าลูกทุ่งทั่วไปที่มี ใช่แล้ว
มากกว่ายังไงคะอะไรที่มากกว่า
อาจจะเป็นลอยจากข้างบนลงมาบ้าง อยู่บนพื้นบ้างหรืออะไรบางอย่างที่มันแบบ fantastic ขึ้น
แต่ว่าได้ยินเพลงลูกทุ่งแน่นอน
แน่นอนครับ
นอกจากนี้แล้วมีอะไรที่เป็นความพิเศษให้แฟนๆรอ
จริงๆ ความพิเศษของงานเนี้ยน่าจะเป็นพวกโชว์ aerial ต่างๆ พวกโชว์กายกรรมต่างๆ ครั้งนี้แบบมีมาถึง3อย่าง4อย่างเลย
โอ้
บินกัน คือตั้งแต่คานบินตั้งแต่หน้า stage ไปถึงหลัง control ได้เลย สามารถลอยยาวได้เลยทั้ง hall ปีที่แล้วเหมือนลอยแค่ตรงกลางจุดเดียวใช่ไหมครับ ปีนี้เลยบอกว่าไม่ได้อยากไปไกลกว่านั้น ก็เลยตั้งแต่ เพิ่มคานยาวตั้งแต่หน้า stage ออกไปถึง control เลย
แสดงว่าไม่มีติดดินแล้วก็คืออยู่บนฟ้าแน่นอน
อยู่บนฟ้าเยอะมากครับรอบนี้ ใช่
วันนี้คือซ้อมลอยอยู่เมื่อกี้
ชอบจริงๆซ้อมมาจริงซ้อม aerial ที่ซ้อมมาตั้งแต่ประมาณ 2-3 เดือนแล้วครับเพราะเพิ่ม
โอ้
skill ใหม่แล้วก็แต่ถ้ามาซ้อมที่ hall เนี่ยก็เข้าตั้งแต่28 29 30แล้ว3วันเลยใช่
ก็เรียกว่าซ้อมแบบหนักหนาเลย
หนักหน่วงเพราะมันอันตรายด้วยครับมันอยากให้มัน safety มันจังหวะมันเยอะเพราะมันต้องขึ้นหน้าถอยหลังขึ้นลงมันหลายแกนมากอย่างเงี้ยมันต้องซ้อมให้ชัวร์ใช่
จนมาตอนนี้แล้วมีอะไรที่ยังแบบกังวลอยู่ไหมก่อนที่จะแบบเริ่มแล้ว
ปลดเปลื้องแล้วครับตอนนี้ <laughs> ช่างมันก็อะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยว improvise เอา น่าจะปล่อยใจจอยๆครับ
บอกว่าคอนเสิร์ตวันเกิดปีที่3แล้วเขาบอกว่าฟอร์ด เพิ่มความว้าวขึ้นทุกปีเลยตั้งแต่ปีที่1มาจนปีนี้เป็นปีที่3
ใช่จริงจริงๆกะว่าแบบปีนี้คงแบบพอๆปีที่แล้ว ปีแล้วก็ใหญ่แล้วเนาะแบบก็คงจะสักประมาณนั้นแหละจะได้แบบไม่เกินงบมากอย่างเงี้ยแต่พอ <laughs> จัดไปจริงๆแล้วความลูกทุ่งมันเยอะจริงๆด้วยจำนวนเพลงด้วยจำนวน guest รวมถึงในตัว สิ่งที่ต้องการพวกเทคนิคต่างๆเนี่ยมันราคามันสูงอะไรเงี้ยก็เลยไม่เป็นไรอยากให้มันเต็มที่ก็เลยต้องยอมจ่ายไป
พูดถึงเรื่องชุด ถ้าความเป็นแบบแกลมความลูกทุ่งแล้วเนี่ยชุดต้องแบบไม่ธรรมดายังไงบ้าง
ใช่แล้วโอ้โหชุดรอบนี้ประมาณ เรียกได้ว่าบาดกันได้เลยเพราะว่าเพชรเต็มไปหมด <laughs> ผมวันซ้อมผมแบบโดนบาดไป2-3ตัวเหมือนกันครับก็เลยต้องเจ็บติดเพิ่มนิดนึง
ต้องมีความแบบแวววาวอลังแกรมสุด
แต่สวยแน่นอนครับต้อง
มีกี่ชุดคะวันนี้เตรียมไว้ประมาณ
น่าจะประมาณเกือบ10ครับใช่ใช่
เรียกว่าอลังทุกชุด
พลังทุกชุด
มีอะไรแบบเป็นชุดแบบธรรมดาไหม
อาจจะมีนิดหน่อยชุดเหมือนจะมีแค่ชุดเดียวที่ธรรมดาครับ
อ่ะขอให้แฟนรอติดตามวันนี้เลยค่ะความพิเศษ
ครับผมก็ขอฝากด้วยครับทุกคน FORTASTIC FIELD FEST นะครับงานครั้งนี้ก็อยากให้กับตั้งใจจัดให้กับแฟนคลับละกันหรือว่า1ปี1ครั้งเป็นงานที่ผมตั้งใจ create กับแฟนคลับนะครับอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เป็นงานที่สร้างกำลังใจกับทุกคนได้นะครับในงานครั้งนี้เพราะครั้งนี้มี guest ด้วยครับมีทั้ง
อุ้ยจะ spoil บอกเลยป่ะคะ
บอกได้เลยครับว่ามีป๋าเอกกับแม่ฮายครับสองท่านในครั้งนี้แล้วก็ จริงๆมีโชว์อีกหลายโชว์มากที่ทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นผมทำแล้วก็ไม่เคยเห็นใครทำด้วยครั้งนี้จะได้เห็น
Surprise guest เหรอคะ มี surprise guest หรือเปล่า
นั่นสิไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่า
คนถือเค้กอะไรแบบเนี้ย
มันพิเศษไง
เขาจะมา เขาจะมาหรือเปล่า
ชวนหรือเปล่าล่ะชวนหรือเปล่าล่ะ
ชวนแล้วเขามาแต่ว่า เหมือนเห็นว่าเห็นมีช่วงเซอร์ไพรส์อยู่ก็แกล้งปิดตาเพราะว่าเราดูทุก process เราก็เห็นแล้วมีช่วง gap เซอร์ไพรส์โอเคขอไปดูตรงนี้แล้วกันผมผ่านไปให้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าคนถือเค้กก็ยังจะเป็นคนเดิม
ใช่ นั่นนะสิผมไม่รู้ process นี้เลยจริงผมไม่รู้จริงเพราะผมรู้แค่ว่าพี่เขามองว่ามองสล็อตว่าเซอร์ไพรส์แต่ผมไม่โอเคก็รู้ว่าค่าเซอร์ไพรส์แต่ว่าไม่รู้ว่ามีอะไร
อ๋อไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์อะไร อ๋อ
ไม่กลัวจะไม่ได้ถือเค้กกลัวจะเข็นมาเพราะแบบใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆงานรับปริญญาครั้งก่อนก็ยิ่งใหญ่มากแล้ว
อันนี้ขิงเหรอหรือยังไงอวดหรือยังไง
<laughs> เล่าหรือไง
รอบนี้รอดูเพราะเขาบอกว่าเขาหาชุดอยู่ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะมีอะไรที่เตรียมมามากกว่าการเดินขึ้นมาเฉยๆใช่
อ๋อ เอาละ
ดู
รอเลย
คาดหวังดูสร้างความหวังไหม
เออได้ดูกดดันอีกฝั่งด้วย
ต้องเล่นใหญ่แล้วนะ
ใช่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวมาถามถึงเรื่องของที่เอามาเปิดบริษัทต่างๆนานาทีนี้พี่ฟอร์ดเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง
จริงๆตอนนี้มีหนึ่งบริษัทก็คือ The Trophy นี่แหละขายเสื้อผ้าครับขายเสื้อผ้าด้วยวันนี้ก็ถ้าคนน่าจะเห็นหน้างานก็มีเสื้อผ้ามี merchandise ต่างๆขายกับแฟนคลับจัดกิจกรรมเวลาแบบรู้สึกว่า อยากทำอะไรหรือว่ามีกิจกรรมก็สามารถจัดด้วย The Trophy ได้จริงๆขอบคุณทุกคนมากผมพูดตรงว่ากำไรจาก The Trophy เนี่ย ส่วนหนึ่งผมเอามาจัดงานนี้แบบเนี้ยทุกปีทุกปีทุกปีเพราะว่าเคยบอกไปครับว่าผมตั้งงบปีละล้านแบบการจัดงานก็เป็นกำไรจากสปอนเซอร์หลักของเราคือ The Trophy มาจัดงานในครั้งนี้ให้กับทุกคนครับแล้วก็ Kickstar จริงอันเนี้ยเราตั้งใจว่าเป็น entertainment media ของเราแหละอยากจะผลิตสื่อเราผลิต MV ไปแล้วเนาะเพลงแรกไปคิดว่าในอนาคตจัดงานอีเวนต์ต่างๆรวมถึงในอนาคตคิดว่าถ้ามีโอกาสอยากทำซีรีส์บ้าง วันนี้มีป๋าเอกก็จริงมี คุยกับป๋าไว้บ้างอะไรเงี้ย มีสิ่งที่อยากทำอยู่แต่ว่าไม่รู้จะเป็นจริงได้หรือเปล่า
แสดงว่าเตรียมความพร้อมไว้หมดแล้ว
ใช่
สิ่งที่อยากทำนั่นคือแบบอะไรยังไงอะคะ เผยๆอะไรได้บ้าง
ยังไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวไม่เกิดขึ้นจริง <laughs> แต่เป็นสิ่งที่แบบฝันอยากให้มันเกิดมานานแล้วครับแต่ว่าไม่รู้มันจะเกิดขึ้นจริงได้หรือเปล่าแต่พอ ปีสองปีนี้เริ่มเห็นว่าแนวทางของซีรีส์วายมันเปิดกว้างและไปไกลมากยิ่งขึ้นแล้วรู้สึกว่าเราก็อยากพาซีรีส์วายลงใต้ให้มากขึ้นเหมือนว่าวัฒนธรรมใต้วัฒนธรรมอะไรบางอย่างที่เป็นใต้อย่างเงี้ยอยากหยิบขึ้นมาให้มันคนรู้จักมากขึ้นเหมือนกัน ใช่
แต่อย่างที่เสื้อผ้าหรืออะไรพวกนี้ของเราก็คือเยอะมากเลย
ใช่ครับ
เราแบบว่ามองความเติบโตของปีหน้ายังไงบ้าง
จริงๆปีนี้ปีหน้ามีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์รอแล้วครับตั้งแต่วาเลนไทน์ ปีใหม่ก็มีแล้วอะไรเงี้ยวางไปเรื่อยๆถึงตรุษจีนไปถึงกลางปีแล้วสำหรับปีหน้า
แต่ยังเล่นซีรีส์ใช่ไหมคะ
ยังเล่นอยู่ครับ
เออไงนั้นอัปเดตหน่อยอัปเดตเห็นเพิ่งมีประกาศ
<laughs> ล่าสุดเนาะ
ซีรีส์
Yes ซีรีส์ใหม่เหรอครับใช่ครับ Yesterday Series นะครับผมก็รับชมได้ทาง WeTV ครับก็เร็วๆนี้คิดว่าเหมือนแว่วมาว่าบอกว่าไม่เกินเดือนหนึ่งได้ดูแน่นอน
ไวมากไวมากสุด
ใช่ ก็คิดว่าไม่เกินเดือนหนึ่งสิ้นเดือนคิดว่าได้ดูแน่นอนครับแอบ
แสดงว่าปิดกล้องแล้ว
อีกประมาณ
กี่คิว
ประมาณ 4-5 คิวเพราะ
อันนี้เหลือเดือนเดียวนะ
ใช่เพราะเหมือนพี่ผู้กำกับเขาบินไปทำงานต่างประเทศกัน
อ่า
ก็เลย เว้นไป2วีคแต่เนี่ยกลับมาก็ถ่ายปิดกล้องกันแล้ว4คิว5คิวจบแล้ว
ก็ยังยืนยันว่าเราทีมแขก พี่พีทธงดำ
เชื่อผมเถอะผมขอร้อง จริงๆทุกคนดูแล้วแบบอาจจะดูเป็นคนที่ไม่ดีแต่ว่าจริงๆแล้วอะ ตัวละครผมอะ ดีมากหมายถึงว่าเป็นตัวละครที่ ขนาดโดนทำร้ายขนาดนั้นเขายังรัก ไม่พูด spoil ละ
เออ
เขายังรักคนของเขาได้ขนาดนั้น
นึกว่าจะเฉลยแล้ว
อืม
จริงๆครับลองดูแล้วทุกคนจะเชื่อผม
แต่ปี
ว่าบทวิพีทเนี่ย มันธงดำจริงๆ
เออเดี๋ยวมาคลิปตอนหลังนะ
อื ม
เฮ้ยพี่เชื่อผมเถอะ
แต่ว่าเรื่องอื่นเรายังมีอะไรให้ติดตามอีกไหมคะนอกจากอันนี้เพราะว่านี่มาต้นปีเลย
ใช่จริงๆตอนนี้โปรเจกต์นี้ใหญ่สุดในต้นปีนี้ครับโปรเจกต์นี้ใหญ่สุดของซีรีส์ก็คือซีรีส์มาเสร็จก็คงจะเดี๋ยวเริ่ม ซีรีส์มาน่าจะเริ่มมีโปรเจกต์อะไรตามมาเรื่อยๆเริ่มคุยเรื่อยๆเหมือนกันครับ
ทีนี้ได้ของขวัญวันเกิดอะไรเป็นยังไงบ้างแล้วหรือยัง
เอาจริงๆอ่ะเหมือนจะรู้แล้วแล้วเหมือนจะได้จับมันไปแล้วด้วยแต่ว่า ไม่กล้ามั่นใจว่าของเขาหรือเปล่า อยู่ดีๆก็มีบางสิ่งบางอย่างไว้ผมถือในงานเป็นไมโครโฟนสีแดงแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าใครส่งมาให้พี่เขาได้บอกว่าอยู่ดีมันส่งมาที่ออฟฟิศ organize ผมก็ แต่ก็ไม่กล้ามั่นใจว่าคือใช่เขาหรือเปล่า
เออ
เราก็ไม่มั่นใจแต่ว่ารอเขามาเฉลยแล้วกันครับ
แล้วเขามีแบบว่า spoil หรือเปล่าล่ะว่าเอ้ยอันนั้นอันนี้ที่เราอยากหรือเราเคยบอกว่าไง
เขาไม่ spoil เลย แต่ได้ยินเขาพูดว่าเป็นอะไรที่มันต้องสั่งทำผมก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรก็แบบรอเซอร์ไพรส์วันนี้แต่อยู่ดีเมื่อวาน run through รอบสุดท้ายอยู่ดีมีไมค์แดงมาอยู่ในมือผมผมก็ฮะ ไมค์ใครแล้วมีชื่อผมด้วย
อ่า เอาแล้ว
แต่ก็ไม่ขอไม่รับประกันตรงนี้แล้วกัน อาจจะแฟนคลับส่งมาให้
เดี๋ยวเราไปรอเฉลยอีกทีนึงอ่ะงั้นก็ฝากให้แฟนๆติดตามเลยค่ะทั้งผลงานด้วย
ใช่ใช่ครับ ใช่ ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับทุกคนก็ติดตามผมละกันได้ทุกช่องทางเลยของผมนะครับ FortFTS นะครับ FortFTS นะครับทุกแพลตฟอร์มแล้วก็ฝากติดตามแบรนด์ผมด้วยนะครับ The Trophy นะครับแล้วก็ Entertainment Media ของผมนะครับ Kickstar นะครับซึ่งทั้งสามแพลตฟอร์มนี้ก็จะอัปเดตผลงานเรื่อยๆทั้งปีแตกต่างกันไปตามแพลตฟอร์มครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั บ
เดี๋ยวต้องถ่ายรูปไปให้เห็นทั้งชุดแล้วมั้งเนี่ยว่ามี
ได้เลย